สนามบินในประเทศไทยเป็นอัมพาตท่ามกลางฝูงชนมหาศาลในช่วงฤดูร้อน เด็กชายวัยเพียง 6 ขวบคนหนึ่ง หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ข้างๆพ่อแม่ที่กำลังร้องไห้ฟูมฟาย นอน ประเทศเกาะแห่งนี้จะสามารถตามหาเด็กที่หายไปเจอได้จริงๆ หรือสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ จับจ้องไปทั่วทั้งสนามบิน แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังจะยอมแพ้ สนามบินสุวรรณภูมิกลับเลือกหนทางที่ตรงกันข้าม โดยสิ้นเชิง และในเวลาเพียง 7 นาทีต่อมา ภาพที่น่าเหลือเชื่อก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตา ตลอด 7 นาทีแห่งปาวัติหารีนั้น ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นถึงอะไรกันแน่ ต่อไปนี้จะเปิดเผยเรื่องราวสุดประทับใจที่ทำให้ต้องกลั้นหายใจ ช่วงเวลาที่น่าหวาดเสียวที่สนามบินสุวรรณภูมิในวันนั้น ผมคงไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต บ่ายวันหยุดสุดสัปดาห์ในฤดูร้อน ทันทีที่ผมก้าวเท้าเข้าไปในอาคารผู้โดยสารขาออกของสนามบินสุวรรณภูมิ ผมก็ถอนหายใจออกมา การลากกระเป๋าเดินทางฝ่าฝูงชนที่ถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นทะเล เสียงภาษาไทยที่ดังมาจากทุกทิศทางในหูของผม เป็นเพียงเสียงรบกวนสำหรับการเดินทางระยะไกลไปนิวยอร์ก ประเทศไทยเป็นเพียงจุดพักเครื่องของครอบครัวเราเท่านั้น ซาร่าภรรยาของผม มองแผนที่พลางเอียงข้อด้วยความสงสัย ส่วนอีวาน ลูกชายวัย 6 ขวบของผม ก็จับมือผมไว้แน่น เขาดูหวาดวิตกเมื่ออยู่ท่ามกลางผู้ใหญ่ที่สูงใหญ่ แม้แต่ทางไปร้านค้าปลอดภาษีก็ดูเหมือนเขาวงกต ผมเริ่มบ่นในใจ คนเยอะเกินไป ป้ายบอกทางก็ซับซ้อน แถมยังสื่อสารกับพนักงานไม่ค่อยจะรู้เรื่องอีก ทำไมต้องมาพักเครื่องที่แบบนี้ด้วยนะ ถ้าเป็นญี่ปุ่นคงจะคุ้นเคยและสะดวกกว่านี้ ในตอนนั้น ผมยังไม่รู้ว่าประเทศแห่งนี้กำลังจะแสดงปาฏิหาริย์อะไรให้ผมได้เห็น ขณะที่กำลังขึ้นบันได เลื่อนไปยังโซนร้านค้าปลอดภาษี ผมก็บ่นกับภรรยาว่าประเทศไทยซับซ้อนเกินไป ภาษาเราก็พูดไม่ได้ ซาร่าก็พยักหน้าเห็นด้วย เราสองคนคุยกันด้วย ยอกติที่มีต่อประเทศนี้เมื่อไปถึงร้านค้าปลอดภาษีก็เช่นกัน ขณะที่เลือกซื้อน้ำหอมหรือช็อกโกแลต ผมก็ยังคงบ่นเรื่องป้ายราคาที่ดูซับซ้อน และคำอธิบายของพนักงานที่เป็นภาษาอังกฤษกระท่อนกระแท่นมันน่าหงุดหงิดจริงๆ แต่มีเพียงอีวานคนเดียวที่แตกต่างออกไป ดวงตาของเขาเป็นประกายเมื่ออยู่หน้าโซน จัดแสดงหุ่นยนต์ เขาสนใจหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ที่สูงกว่าตัวเองกำลังเต้นรำและเคลื่อนไหวอย่างสง่างาม เขาถูกมันสะกดจนอยู่หมัด ผมมองนาฬิกาแล้วเร่ง เหลือเวลาอีกแค่ 50 นาทีก่อนจะถึงเวลาขึ้นเครื่องนะ และในวินาทีนั้นเอง ขณะที่ผมเผลอไปชั่วครู่ อีวานที่กำลังเดินตามหุ่นยนต์ก็หายไปในฝูงชน ตอนแรกผมคิดว่าเขาคงเดินตามหลังอยู่ไม่ไกล แต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ไม่เห็นอีวานที่ใส่เสื้อยืดสีเหลืองเลย หัวใจของผมเริ่มเต้นรัว ผมเริ่มตะโกนเรียกชื่ออีวาน แต่เสียงของผมก็ถูกกลืนหายไปในความจอแจของสนามบิน ซาร่าหน้าซีดเผือด ส่วนผมก็เหงื่อแตกพลั่ก ผมวิ่งไปถามคนรอบข้าง แต่ส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ หรือไม่ก็แค่ส่ายหัว ความสิ้นหวังเริ่มถาโถมเข้ามา ในสนามบินที่ใหญ่โต และผู้คนมากมายขนาดนี้ จะตามหาเด็กคนหนึ่งเจอได้อย่างไร ถ้าเป็นที่อเมริกา คงจะรีบแจ้งตำรวจและประกาศผ่านเครื่องกระจายเสียง แต่ที่นี่คือประเทศไทย เราไม่รู้ภาษา ไม่เข้าใจระบบ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องขอความช่วยเหลือจากใคร ผมตะโกนสุดเสียง มีใครช่วยตามหาลูกของเราหน่อยได้ไหมครับ ได้โปรดช่วยเราด้วย แต่ฝูงชนก็ยังคงหลั่งไหลเข้ามาเหมือนกำแพง ดูเหมือนไม่มีใครหยุดฟังเลย ตอนนั้นเอง ความทรงจำจากการเดินทางครั้งก่อนๆ ก็แวบเข้ามาในหัว เหตุการณ์คล้ายๆ กันนี้เคยเกิดขึ้นที่สนามบินแห่งหนึ่งในยุโรป กว่าจะแจ้งตำรวจ ประกาศตามหา และเจอตัวเด็กในที่สุด ก็ใช้เวลาไปอย่างน้อย 2 ถึง 3 ชั่วโมง เราไม่มีเวลามากขนาดนั้น เวลาขึ้นเครื่องใกล้เข้ามาทุกที และที่สำคัญที่สุด คือผมเป็นห่วงความปลอดภัยของอีวาน ภรรยาของผมพึมพำด้วยเสียงสั่นเครือ คุณจำได้ไหม ทริปนี้อีวานก็เพิ่งเข้าห้องฉุกเฉิน เพราะโรคหอบหืดกำเริบ ถ้าเกิดอาการขึ้นมาอีกจะทำยังไง ทันทีที่ได้ยินคำนั้น ผมรู้สึกเหมือนจะขาดใจ อีวานเป็นเด็กที่หายใจติดขัดเวลาเครียดหรือหวาดกลัว ตอนนี้เขาอยู่คนเดียวและกำลังหวาดกลัว ถ้าอาการกำเริบขึ้นมา มันอาจจะอันตรายถึงชีวิต ความสิ้นหวังถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นยักษ์ เรารู้สึกโดดเดี่ยวอย่างสิ้นเชิงในประเทศที่ไม่คุ้นเคยแห่งนี้ เราดูไร้ค่าเมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรคทางภาษา วัฒนธรรมที่แตกต่าง และระบบที่ซับซ้อน ผมตะโกนดังขึ้นอีก ถ้าเป็นที่อเมริกา สถานการณ์แบบนี้ FBI คงเข้ามาช่วยแล้ว แต่ที่นี่คืออะไร สนามบินสุวรรณภูมิเหรอ ชื่ออาจจะดูอินเตอร์ แต่จริงๆ แล้วหาเด็กคนเดียวก็ยังไม่ได้ใช่ไหม ผมสบถอออกมาด้วยความโกรธ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรอบข้างก็พยักหน้าเห็นด้วย คนหนึ่งพูดเยาะเย้ยว่า สนามบินในไทยก็แค่ใหญ่ แต่ระบบละหลวม อีกคนเสริมว่า สนามบินในเอเชียก็เป็นแบบนี้แหละ ดีแต่เปลือกนอก คำพูดเหล่านั้นยิ่งทำให้ผมโกรธมากขึ้น เราจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากที่นี่จริงๆ หรือเราจะเจอลูกของเราจริงๆ หรือ ซาร่าเริ่มสะอื้น ฉันได้ยินมาว่าถ้าเด็กหายในที่ใหญ่ๆ แบบนี้ จะหาไม่เจออีกเลย ในตอนนั้นเอง บรรยากาศทั่วทั้งอาคารผู้โดยสารก็เต็มไปด้วยความตึงเครียด ราวกับว่าความสิ้นหวังของเราได้แผ่ขยายไปถึงคนรอบข้าง และในตอนนั้นเอง เจ้าหน้าที่สนามบินที่ป้ายชื่อเขียนว่า อนันต์ก็เดินเข้ามาหาเรา เขาพูดด้วยน้ำเสียงสูงว่า ใจเย็นๆ นะครับ เราจะเริ่มปฏิบัติการด้วยระบบวิทยุสื่อสารทันที ระบบวิทยุสื่อสารคืออะไร ผมถาม ขณะที่เขากำลังกดหูฟัง อัลฟา บราโว ชาลี เตรียมพร้อม เริ่มใช้ระเบียบการความปลอดภัยเด็ก ในชั่วพริบตา บรรยากาศก็เปลี่ยนไป โดยสิ้นเชิง เหมือนกับทะเลที่สงบเงียบกลับกลายเป็นโหมดปฏิบัติการรบในทันที เจ้าหน้าที่รอบข้างเริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกัน เสียงศัพท์เทคนิคดังออกมาจากวิทยุไม่ขาดสาย ผมถึงกับงงไปเลย เมื่อครู่นี้ผมยังวิจารณ์ระบบของประเทศนี้อยู่เลย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังจะเกิดเรื่องที่ต่างจากที่เราคิดไปอย่างสิ้นเชิง แต่ผมก็ยังคงครึ่งเชื่อครึ่งไม่เชื่อ ระบบที่เป็นขั้นเป็นตอนนี้จะได้ผลจริง ๆ หรือเวลาผ่านไปเรื่อยๆ แต่อีวานก็ยังไม่ถูกพบตัว คุณอานันต์เริ่มยิงคำถามใส่เรารัวๆ เสื้อผ้าที่เห็นครั้งล่าสุดสีอะไร รองเท้าอะไร สูงเท่าไหร่ มีลักษณะพิเศษอะไรไหม เราตอบอย่างลนลาน เสื้อยืดสีเหลืองครับ รองเท้าผ้าใบสีน้ำเงิน ตัวเล็กกว่าเด็กวัยเดียวกันนิดหน่อย ทันใดนั้นคำสั่งก็ดังออกมาจากวิทยุทีมบราโว ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหมายเลข 12 ถึง 34 พร้อมกัน คัดกรองเด็กที่มีลักษณะใกล้เคียง ผมทึ่งในความเป็นมืออาชีพของพวกเขา ไม่ใช่แค่ให้คนเดินหาไปทั่ว แต่เป็นการเข้าถึงปัญหาอย่างเป็นระบบและเป็นวิทยาศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกัน ความกังวลก็เพิ่มมากขึ้น ผมมองนาฬิกา เหลือเวลาอีกแค่ 43 นาทีก่อนเครื่องจะออก ผมแทบจะทรุดลงไป นั่งกับพื้น ถ้าเป็นประเทศฉัน คงใช้เวลาครึ่งวัน เสียงผู้โดยสารคนอื่นที่อยู่ด้านหลังยิ่งทำให้ผมกระวนกระวายใจ เราจะหาอีวานเจอทันเวลาจริง ๆ หรือ ซาร่าเริ่มสะอื้น ถ้าอีวานหอบขึ้นมาอีกจะทำยังไง ถ้าต้องเข้าห้องฉุกเฉินเหมือนครั้งที่แล้วล่ะ เมื่อได้ยินดังนั้น ความรู้สึกผิดก็ถาโถมเข้ามา ผมดูแลลูกที่ป่วยเป็นโรคหอบหืดได้ไม่ดีพอ ภาพของอีวานที่หายใจหอบจนไหล่เล็ก ๆ ของเขาสั่นสะท้าน ภาพที่เขาสวมหน้ากากออกซิเจนในห้องฉุกเฉินฉายชัดขึ้นมาในหัว ถ้าตอนนี้เขาอยู่คนเดียว แล้วเกิดอาการแบบนั้นขึ้นมาอีก มันอาจจะกลายเป็นเรื่องที่แก้ไขอะไรไม่ได้เลย ผมเอามือปิดหน้า ความรู้สึกผิดในฐานะพ่อที่ปกป้องลูกไม่ได้ถาโถมเข้ามา คุณอานั้นมองมาที่พวกเราแล้วพูดนิ่ง ๆ ว่าไม่ต้องกังวลครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เสียงที่สงบนิ่งของเขาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น แต่ผมก็ยังวางใจไม่ได้ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ แต่ลูกของเราก็ยังไม่ปรากฏตัว คุณอานั้นประกาศว่า ทีมล่าม 12 สัญชาติ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้เข้าร่วมปฏิบัติการแล้ว วินาทีที่ได้ยินคำนั้น ผมถึงกับอึ้งไปเลย 12 สัญชาติ เป็นไปได้ยังไง คำสั่งถูกส่งผ่านวิทยุอย่างต่อเนื่อง ทีมอัลฟาปิดเส้นทางชั้น 2 ของโซนร้านค้าปลอดภาษี ทีมบราโว เฝ้าระวังบันไดเลื่อนขาขึ้น ทีมชาลี ตรวจสอบบริเวณโซนเด็กเล่น ในหูฟังของผมมีเสียงหลายภาษาดังขึ้นจริง ๆ ทั้งภาษาอังกฤษ ไทย ญี่ปุ่น สเปน เหมือนกับอยู่ในการประชุมสหประชาชาติ ทั้งสนามบินกลายเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการรบขนาดยักษ์ ใต้จอแสดงผลอิเล็กทรอนิกส์ ปรากฏข้อความฉุกเฉินหลายภาษาทันที ประกาศเด็กหาย เสื้อสีเหลือง รองเท้าสีน้ำเงิน หากพบเห็นโปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที ผมไม่อยากจะเชื่อสถานการณ์ทั้งหมดนี้ เมื่อครู่นี้ผมยังไม่เชื่อมั่นในระบบของประเทศนี้อยู่เลย แต่ตอนนี้พวกเขากลับเคลื่อนไหวอย่างเป็นระบบ เหมือนกำลังทำสงคราม มันเป็นไปได้จริงๆเหรอ หรือเป็นแค่การแสดงละครตบตา ตอนนั้นเอง นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียที่อยู่ใกล้ๆก็ยกมือขึ้น ผมเหมือนจะเห็นเด็กที่คล้ายๆกัน เราวิ่งไปทางนั้นทันที หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมาจากอก ในหูได้ยินแต่เสียงตึกตัก ในที่สุดก็เจอแล้ว ต้องเป็นอีวานแน่ๆ ความหวังเต็มเปี่ยมในใจ แต่พอเข้าไปใกล้ๆเด็กคนนั้นกลับเป็นเด็กชาติอื่น โดยสิ้นเชิง ความหวังครั้งแรก พังทลายลง วินาทีนั้น ผมรู้สึกเหมือนเขาจะทรุดลง ความหวังที่แปรเปลี่ยนเป็นความสิ้นหวัง มันช่างน่าเศร้าเกินกว่าจะบรรยาย ซาร่าทรุดตัวลงนั่งร้องไห้ ผมเองก็รู้สึกถึงความหนักอึ้งของความเป็นจริงอีกครั้ง ผมตะโกนด้วยเสียงสั่นเครือ พวกคุณทำอะไรกันอยู่ ผมทุบเคาน์เตอร์อย่างแรงด้วยความโกรธ ทำแบบนี้มันจะได้อะไรขึ้นมา พวกคุณตั้งใจจะหาจริง ๆ หรือเปล่า คุณอนันต์ก้มหัวลง ขอโทษด้วยครับ แต่ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ได้โปรดเชื่อมั่นในระบบของเรา การตอบสนองที่เยือกเย็นของเขากลับทำให้ผมสติแตกมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ท่าทีที่ไม่หวั่นไหว และยังคงความเป็นมืออาชีพของเขาก็น่าประทับใจ เขาวางมือบนไหล่ผมแล้วพูดว่า คุณพ่อครับ วงล้อมกำลังแคบลงทุกนาที ตอนนั้นเอง รายงานจากทีมวิเคราะห์ภาพ AI ก็เข้ามา พบเด็กเสื้อสีเหลือง ลวดลายตรงกัน ที่บันไดเลื่อนขาลงเมื่อ 3 นาทีก่อน คำสั่งถูกส่งผ่านวิทยุทันที ทีมเดลต้า ค้นหาช่องทางด้านล่างของโซนจัดแสดงหุ่นยนต์อีกครั้ง ผมภาวนาในใจ อีวานลูกพ่อ ขอให้ลูกยังหายใจอยู่นะ พ่อกำลังจะไปหาแล้ว รออีกแป๊บหนึ่งนะลูก เสียงประกาศหลายภาษาดังชัดเจนผ่านลำโพง ขอความร่วมมือจากผู้โดยสารทุกคนให้หยุดเดิน และมองไปรอบๆเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยื่นเครื่องรับสัญญาณคล้ายวิทยุให้ผม แล้วบอกว่าจะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบเป็นระยะ ผมประหลาดใจมาก ไม่คิดว่าจะได้รับการดูแลที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้ เสียงของคุณอนันต์ดังมาจากวิทยุ ทีมแพทย์ เตรียมเครื่องพ่นยาแบบพกพาเผื่อกรณี อาการหอบหืดกำเริบด้วย วินาทีที่ได้ยินคำนั้น ผมซาบซึ้งใจมาก พวกเขาไม่ใช่แค่ตามหาเด็ก แต่ยังคำนึงถึงสุขภาพของเด็กไว้ล่วงหน้าด้วย วิทยุอีกเครื่องดังขึ้น ทีมชาลีตรวจสอบสถานีสายรัดข้อมือนิรภัยสำหรับเด็ก แต่ยืนยันว่าเด็กคนดังกล่าวไม่ได้สวมใส่ ผมสงสัยกับคำที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน สายรัดข้อมือกันหลง มีระบบแบบนั้นด้วยเหรอ คุณอานันต์ตอบเรียบๆปาฏิหาริย์ส่วนใหญ่เริ่มต้นจากการเตรียมความพร้อมครับ คำพูดนั้นกระทบใจผมอย่างจัง ตัวเลขบนจอแสดงผลอิเล็กทรอนิกส์เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เวลาผ่านไป 5 นาที 10 วินาที 5 นาที 20 วินาที 5 นาที 30 วินาที เวลากำลังเดินไปเรื่อยๆ แต่แปลกที่ความคาดหวังกลับมีมากกว่าความกังวล ผมเริ่มรู้สึกได้ว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไปอย่างเป็นระบบและเป็นมืออาชีพ ที่รักเหมือนจะต่างออกไปนะ ซาร่าจับมือผมแน่น เหมือนจะหาเจอจริง ๆ ด้วย แต่แล้ววิทยุก็ดังขึ้น ยืนยันพบเด็กที่คล้ายกัน บริเวณทางออกหมายเลข 4 ต้องการการยืนยันทันที เราเริ่มวิ่งอีกครั้ง คราวนี้จะใช่จริง ๆ ไหม เป็นอีวานของเราใช่ไหม แต่เมื่อไปถึงก็ต้องผิดหวังเป็นครั้งที่สอง ซาร่าทรุดตัวลงร้องไห้ ตอนนี้คงหาไม่เจอแล้วจริง ๆ ใช่ไหม ผมเองก็รู้สึกใจสลาย แต่ในตอนนั้นเอง สายตาของผมก็เหลือบไปเห็นเคาน์เตอร์ขายตัวละคร ช้างไทยที่อยู่ไกลออกไป และเห็นป้าย พื้นที่เล่นสำหรับเด็ก อยู่บริเวณนั้น คุณอนันต์ส่งวิทยุทันที ทีมเดลต้าตรวจสอบโซนอาใกล้กับบูธช้างไทย เล่นภาพจากกล้องย้อนหลัง ทีม AE รายงานกลับมาทันที จับภาพเด็กเสื้อสีเหลือง รองเท้าสีน้ำเงิน เอามือกุมหน้าอก หายใจหอบ คาดว่ามีอาการหอบหืด วินาทีนั้น ผมตัวสั่นไปทั้งตัว ต้องเป็นอีวานของเราแน่ ๆ การเอามือกุมหน้าอกและหายใจหอบ เป็นอาการเริ่มต้นของโรคหอบหืดของอีวาน ผมขอร้องอย่างสิ้นหวัง ได้โปรด ใครก็ได้ช่วยลูกชายผมด้วย เขาอาจจะกำลังตกอยู่ในอันตราย คุณอนันต์ตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ ยืนยันแล้วครับ เจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็ก คุณสิริพรกำลังเข้าถึงพื้นที่ โปรด รอรับการติดต่อ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ มันไม่ใช่การค้นหาอีกต่อไป แต่เป็นการเข้าช่วยเหลือ ผมกำวิทยุแน่น ในที่สุด ในที่สุด เรากำลังจะได้เจอลูกของเราแล้วใช่ไหม ความคาดหวังและความกังวลว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิดอีกครั้งสลับกันไปมา ซาร่าตัวสั้นอยู่ข้างๆ เราสองคนกลั้นหายใจ และจดจ่ออยู่กับเสียงที่ดังออกมาจากวิทยุ เสียงของเจ้าหน้าที่สิริพระดังมาจากวิทยุ มองเห็นเป้าหมายแล้ว ยืนยันเป็นเด็กที่ตามหากำลังเข้าใกล้ ผ่านจอภาพเล็กๆ ที่อยู่ไกลออกไป เราเห็นภาพของอีวาน เป็นลูกของเราจริงๆ ไหล่เล็กๆ ของเขา สั่นสะท้านจากการหายใจหอบ เขากำลังสะอื้นด้วยความหวาดกลัว เจ้าหน้าที่สิริพลคุกเข่าลงตรงหน้าอีวาน และสิ่งที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้น เธอเริ่มร้องเพลงกล่อมเด็กไทยแบบดั้งเดิมด้วยเสียงที่นุ่มนวล ตามด้วยคำพูดปลอบโยนเป็นภาษาอังกฤษ เราเห็นอีวานเริ่มสงบลงทีละน้อย คุณสิริพรหยิบตุ๊กตาช้างไทยออกมาจากกระเป๋าแล้วยื่นให้อีวานดู เธอเริ่มเล่านิทานสนุกๆ และทำท่าทางประกอบเพื่อดึงดูดความสนใจของเขา มันเป็นการเข้าถึงที่ละเอียดอ่อน และเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง เธอไม่ได้แค่พาเด็กกลับมา แต่ยังคำนึงถึงสภาพจิตใจของเด็ก และพยายามทำให้เขาสงบลง ผมเริ่มน้ำตาไหล ไม่คิดว่าจะได้เห็นการดูแลที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้ ไหล่เล็กๆ ของอีวานค่อยๆ ผ่อนคลายลง เสียงร้องไห้ก็ค่อยๆ เงียบลง และเขาเริ่มสนใจเรื่องเล่าของคุณสิริพร จอแสดงผลอิเล็กทรอนิกส์แสดงเวลาที่ผ่านไป 7 นาที 2 วินาที ในเวลาเพียง 7 นาทีเท่านั้น ที่เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้น เราเดินตามการนำทางของคุณสิริพรไปยังที่ที่อีวานอยู่ หัวใจของผมเต้นรัวเหมือนจะระเบิด แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ด้วยความสิ้นหวัง แต่เป็นความหวัง ในที่สุดเมื่อเราไปยืนอยู่ตรงหน้าอีวาน เด็กน้อยไม่ได้ร้องไห้อีกต่อไป เขากอดตุ๊กตาช้างไทยไว้แน่น และนั่งนิ่ง ๆ อยู่ข้างคุณสิริพันธ์ มันเป็นภาพที่น่าเหลือเชื่อจริง ๆ Daddy อีวานกระโจนเข้าสู่อ้อมกอดของผม เสียงเล็กๆ และไออุ่นของเขาส่งผ่านมา ผมพยายามกลั้นน้ำตา แต่สุดท้ายก็อดไม่ได้ ที่จะกอดลูกแน่นแล้วร้องไห้ออกมา ผมก้มหัวให้คุณอนันต์อย่างสุดซึ้ง ผมพูดจาไม่ดีกับคุณ ผมสงสัยในความสามารถของคุณ ผมขอโทษจากใจจริง คุณอานันต์ยิ้มอย่างอบอุ่น คุณพ่อครับ วันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของเด็ก ไม่จำเป็นต้องขอโทษครับ เราเข้าใจหัวคนเป็นพ่อแม่ดี คุณสิริพรตรวจสอบอาการของอีวาน การหายใจกลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ แต่เราเตรียมเครื่องพ่นยาไว้ให้ เผื่อในกรณีฉุกเฉิน ผมพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ตลอด 20 ปีที่ผมเดินทางมา ผมไม่เคยเห็นการรับมือแบบนี้มาก่อนเลย ประเทศไทยเหมือนกับกำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกอนาคตจริง ๆ คุณอานันต์ยิ้มอย่างถ่อมตน เราเตรียมพร้อมสำหรับวันแบบนี้ทุกวันครับ เพราะเด็กเพียงคนเดียวก็แบกรับน้ำหนักของโลกทั้งใบไว้ อีวานกระซิบกับผม Daddy ผมชอบประเทศไทย แล้วพี่ช้างก็น่ารักมาก ดูเหมือนว่าเด็กน้อยจะรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นของประเทศนี้เช่นกัน ผู้คนรอบข้างที่เห็นการกลับมาพบกันของครอบครัวเราต่างก็ปรบมือให้ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เมื่อครู่นี้ยังพูดจะเยาะเย้ยอยู่ ตอนนี้ก็มีสีหน้าประทับใจ นักข่าวเริ่มทยอยเข้ามา ผมบอกกับพวกเขาว่าสิ่งที่ผมเห็นในวันนี้ คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างระบบที่สมบูรณ์ แบบและหัวใจที่อบอุ่นของผู้คน นี่คือโฉมหน้าที่แท้จริงของสังคมที่เจริญแล้ว พาดหัวข่าวเริ่มปรากฏบนจอแสดงผลอิเล็กทรอนิกส์สนามบินที่ปลอดภัยที่สุดในโลก สนามบินสุวรรณรอนภูมิปาวติหาริ 7 นาที เพื่อปกป้องเด็กหนึ่งคน ระบบรับมือที่ทำให้โลกต้องตะลึง ผมก้มหัวขอบคุณคุณอานันต์และคุณสิริพรอีกครั้ง การรับมือของพวกคุณในวันนี้ มันยอดเยี่ยมอย่างไม่น่าเชื่อ เป็นแบบอย่างที่ทั่วโลกควรเรียนรู้ ก่อนจะขึ้นเครื่อง ผมตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องบอกเล่าเรื่องราว ที่น่าทึ่งที่ผมได้ประสบในวันนี้ ให้โลกได้รับรู้ ผมจะทำให้หลาย ๆ คนได้รู้ว่ามีประเทศที่มีระบบ และหัวใจที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้อยู่ นนสนามบินแห่งนี้ ประเทศแห่งนี้ ผมจะไม่มีวันลืม 7 นาทีแห่งปาฏิหาริย์ที่ได้ประสบมาเลย จริง ๆ ประเทศไทยคือประเทศที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกอนาคตแล้ว และที่สำคัญที่สุด คือเป็นสถานที่ที่มีหัวใจอันอบอุ่นของผู้คน ปาฏิหาริย์ไม่ได้หล่นลงมาจากฟ้า แต่เกิดจากการเตรียมความพร้อม การฝึกฝน และหัวใจของผู้คนที่เชื่อมั่นและร่วมมือกัน และใน 7 นาทีมหัศจรรย์ที่สนามบินสุวรรณภูมิแห่งนั้น มีหัวใจอันอบอุ่นของคนไทยที่ให้ความสำคัญกับสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดอย่างเด็กคนหนึ่ง เป็นศูนย์กลางของโลกใบนี้อยู่ด้วย ขณะที่เราเดินไปยังประตูขึ้นเครื่อง บรรยากาศรอบตัวได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เสียงจอแจที่เคยเป็นเสียงรบกวน บัดนี้กลับฟังดูเหมือนดนตรีที่มีชีวิตชีวา แสงไฟของร้านค้าต่างๆ ที่เคยทำให้ผมหงุดหงิด ตอนนี้กลับดูอุ่นและน่าเชื้อเชย สายตาของผมมองผู้คนรอบข้างเปลี่ยนไป ผมเห็นรอยยิ้มที่เป็นมิตรของพนักงาน เห็นครอบครัวชาวไทยที่กำลังร่ำลากันอย่างอบอุ่น อีวานเดินจูงมือซาร่า อีกมือหนึ่งกอดตุ๊กตาช้างไทยไว้แน่นไม่ยอมปล่อย เขามองไปรอบๆด้วยดวงตาที่อยากรู้อยากเห็น ไม่มีความหวาดกลัวหลงเหลืออยู่เลย รอยยิ้มเล็กๆ บนใบหน้าของเขาคือเครื่องยืนยันที่ดีที่สุดว่า ประเทศนี้ได้มอบความปลอดภัย และความทรงจำที่ดีให้กับเขาแล้ว ผมคิดผิดจริงๆ ซาร่า ผมพูดกับภรรยา ผมมองประเทศนี้จากแค่เปลือกนอก ตัดสินพวกเขาจากความไม่คุ้นเคยของตัวเอง ซาร่าพยักหน้าเห็นด้วย ฉันก็เหมือนกันค่ะ ที่นี่มีอะไรมากกว่าที่เราคิดจริงๆ ขณะเดียวกันนั้นเอง วิดีโอที่นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นคนนั้นถ่ายไว้ได้แพร่กระจายไปทั่วโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว #7MinuteMiracleInBKK และ Thailand's Amazing Airport กำลังติดเทรนด์โลก คอมเมนต์จากทั่วทุกมุมโลกหลั่งไหลเข้ามาอย่างถล่มทลาย นี่เรื่องจริงเหรอ 7 นาทีเนี่ยนะ เหลือเชื่อ ความเป็นมืออาชีพสุดยอดมาก ทั้งเทคโนโลยีและคนทำงานร่วมกันได้อย่างไร้ที่ติ เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปลอบเด็กคนนั้น สุดยอดมาก เธอรู้วิธีรับมือกับเด็กจริงๆ อยากไปเที่ยวประเทศไทยเลย ประเทศที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของเด็กขนาดนี้ ต้องเป็นประเทศที่ดีแน่ๆ ข้อความเหล่านั้นสะท้อนความรู้สึกของผมทุกอย่าง โลกกำลังได้เห็นสิ่งที่ผมได้ประสบมากับตาตัวเอง เมื่อเรามาถึงหน้าประตูขึ้นเครื่อง พนักงานภาคพื้นดินคนหนึ่งยิ้มให้เราอย่างเป็นมิตร เธอมองมาที่อีวานแล้วยื่นถุงเล็กๆให้สำหรับนักเดินทางตัวน้อยค่ะ เธอกล่าวเป็นภาษาอังกฤษสำเนียงไทยที่น่ารัก ข้างในถุงนั้นมีขนมไทยสองสามอย่าง และพวงกุญแจรูปช้างเล็กๆ มันเป็นเพียงของเล็กน้อย แต่สำหรับเรา มันคือความใส่ใจครั้งสุดท้าย ที่ตอกย้ำความประทับใจของเราให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก เรากล่าวขอบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความซาบซึ้งใจ เมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ผมมองลงไปยังแสงไฟยามค่ำคืนของกรุงเทพที่ค่อยๆเล็กลง ผมรู้ทันทีว่าการเดินทางครั้งนี้ได้เปลี่ยนแปลงมุมมองของผมไปตลอดกาล ประเทศไทยไม่ใช่แค่ทางผ่านอีกต่อไป แต่เป็นสถานที่ที่สอนบทเรียนล้ำค่าให้กับผม ผมได้เรียนรู้ว่าระบบที่ดีที่สุดในโลกจะไร้ความหมายหากขาดหัวใจของผู้คนที่ขับเคลื่อนมัน และที่นี่ ที่ประเทศไทย ผมได้เห็นการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบของทั้งสองสิ่ง ผมให้สัญญากับตัวเองในใจ เราจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะนักเดินทางที่รีบร้อน แต่ในฐานะเพื่อนที่ต้องการจะเรียนรู้และสัมผัสความงดงามของประเทศและผู้คนให้มากกว่านี้ ปาฏิหาริย์ 7 นาทีที่สนามบินสุวรรณภูมิ ไม่ใช่แค่การตามหาเด็กที่หายไปเจอ แต่คือการค้นพบหัวใจอันยิ่งใหญ่ของประเทศที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย และหัวใจดวงนั้นก็ได้มอบความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือนให้กับครอบครัวของเรา เรื่องราวในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ นี่คือเรื่องราวปาฏิหาริย์ 7 นาทีที่เกิดขึ้นนสนามบินสุวรรณภูมิ ที่ซึ่งถูกมองว่าเป็นเพียงจุดพักเครื่องเท่านั้น แต่กลับกลายเป็นเวทีที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันของเทคโนโลยีล้ำสมัย และหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตา เพื่อปกป้องเด็กน้อยเพียงคนเดียว ระบบการรับมือที่ทำให้โลกต้องตกตะลึง และหัวใจอันหนอบอุ่นของคนไทยที่มองเห็นชีวิตเล็กๆ ว่ามีความสำคัญเทียบเท่าโลกทั้งใบ ได้สร้างประวัติหาริย์ที่แท้จริงขึ้นมา คุณผู้อ่านคิดว่าอะไร คือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุดในความเป็นไทย กรุณาแสดงความคิดเห็นไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ และโปรดแบ่งปันเรื่องราวที่น่าประทับใจนี้ให้กับครอบครัว และเพื่อนๆของคุณ เพื่อส่งต่อหัวใจอันอบอุ่นของประเทศไทยให้กว้างไกลออกไป ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวมาจนถึงตอนจบครับ